จริงพริกต้อง 4-5 เม็ด ลงตัวครับ ลงตัวลงตัว เผ็ดครับเจอพริกไปเม็ดเดียวโคตรเผ็ดเลย อร่อยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆเรื่องราวบ้านๆเล่าผ่านออนไลน์นะครับวันนี้ เราจะพา ท่านผู้ชมไปกับความหิวนะครับ พอดีนะครับ ผม นั่งๆนอนๆไม่รู้จะทำอะไร เกิดความหิวขึ้นมานะครับเพราะมันได้เวลาเที่ยงแล้ว หิวข้าวครับ นอนก็ไม่รู้จะทำอะไรงงไปหมดเลย สมองมันคิดไม่ออกครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะคิดไม่ออก พอดีผมเดินไปตรงที่ในครัวผมพอดีเลย คือวันๆสมอง มันขี้เลื่อยอะบอกตรง พอดี เดินไปเห็นหม้อข้าวเอ้าเราก็ต้องหุงข้าวนี่หว่าทำไมเราปล่อยให้ตัวเองหิวคือบางทีเราปล่อยสมองมันว่างเปล่ามันก็คิดอะไรไม่ออกนะครับถ้าเราได้ทำอะไรเนี่ยสมองก็จะแล่นไปเรื่อยมันจะคิด อะไรออกนะครับพอดีไปเจอหม้อข้าวก็หุงข้าวไว้แล้วก็ไปเจอปลากระป๋องครับผมก็เลยนึกเมนูออกพอดีเลยว่าจะทำอะไรเดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบก่อน ถ้าเราไม่ทำเราก็คิดไม่ออกเราก็ แต่ถ้าเรานอนนิ่งๆอยู่ก็ เหมือนกับนอนอยู่กับปัญหา ที่เราไม่อยากแก้ พอเราขยับตัวนิดหนึ่งเราก็ นึกออกละเราจะแก้ปัญหานั้นได้ยังไง สำหรับคนที่ท้อแท้นะครับ หิวอยู่กับความหิวไม่มีอะไรกิน ท่านลองขยับตัวสักนิดนึงนะครับ ขยับตัวออกไปเจอผจญโลกสักหน่อยหนึ่ง ท่านก็จะเจอปัญหาที่ท่านสามารถแก้ได้นะครับเหมือนผมตอนนี้ แก้ปัญหาความหิวของตัวเองนะครับ ด้วยการทำเมนู ยำปลากระป๋อง นะครับ หาหัวปลีก่อน หาวัตถุดิบคือหัวปลีเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ คิดออกหลายอย่างเลย ทั้งแก้ความหิวได้ครับ แล้วก็มีคลิปที่จะได้ลงด้วย ผมคิดต้องนานว่าวันนี้จะลงคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมดี คิดไม่ออกครับพอผมขยับออกไป นี่จากความหิวออกไปไปเดินผ่านในครัวแป๊บเดียวเอง นึกออกเลยครับ โอ้ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมครับ ท่านอย่าท้อแท้นะครับเวลาเจอปัญหาอะไร ต้องลองไปผจญปัญหามันดู ท่านก็จะรู้ว่า ปัญหามันมีทางออกเสมอ เชื่อผม เพราะผมเจอมากับตัววันเนี้ย นอนหิวอยู่ได้โอ้ นอนหิวอยู่ได้ คิดว่าตัวเองไม่มีอะไรกิน จริงของกินเยอะแยะเลยครับ มีทั้งมาม่าปลากระป๋อง ทำมาม่าก็ผัดมาม่าได้นะครับจริงๆแล้ว แต่นี้ผมจะยำปลากระป๋องกินน่าจะ อร่อยไม่มาก แต่ก็ ทำให้เรามีพลัง สู้ต่อไปได้ครับ ถ้าเรานอนแบบท้อแท้กูไม่มีอะไรกินเลยว่าวันนี้ ท่านก็จะไม่มีกำลังไม่มีพลังไม่มีแรงนั่นแหละ หมดแรง ท่านก็จะ ตอมใจไปเอง เรานอนอยู่ที่อยู่กับความคิดตัวเองมันก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เราแบบ เป็นโรคซึมเศร้าได้ ถ้าเราออกไปเจออะไรหลายๆอย่าง มันก็จะ ทำให้เรามีเรื่องที่จะต้องทำมากมาย คิดออกว่าเราจะต้องทำนู่นทำนี่ ร่างกายก็ จะ มาเป็นง่อยเป็นเปรี้ย นะครับ ท่านผู้ชม พาไปดูกล้วยก่อนผมต้องตัดปลีกล้วยทิ้งหน่อย ชาวสวนครับโลกที่พาเลยชวน ผมตัดวันนั้น <laughs> งูเลื้อยเข้าบ้าน เห็นไหมท่านผู้ชม ผมจะเก็บพริกครับ มันไม่มีอะไรใส่มากมายก็คงเป็น พริกหัวหอมแค่นั้นแหละหัวปลี ขอเก็บพริกก่อนครับ ขออนุญาต มีดมัน เตรียมวัตถุดิบก่อน ใส่หอมแดงเยอะๆครับมันหอมดี เอา ก่อนที่เราจะไปตัดกล้วยกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัดกล้วยกัน กินก่อนครับไปตัดให้มีแรงก่อน ผมเด็ดพริกนะครับ เด็ดไปบนเขียงใหญ่ดีกว่ามันจะได้ทุบได้ นี่ครับการทำอาหารบางคนที่ไม่มีอะไรจะกินเลยอ่ะคนจนจริงๆจริงๆแล้ว เราก็ต้องดิ้นรนนะครับจริงๆไม่ได้ซ่อนนะครับไม่ได้เป็นการซ่อนแต่ว่าผม คนเหมือนกันเรามีมือมีเท้าเนี่ย เราต้องดิ้นรนออกไปหา อะไรที่มันกินได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ดิ้นรนออกไปหาหัวปลี ได้ปลีกล้วยมาหนึ่งปลี จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะกินดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมไม่กินหรอกมันฟาด ผมเคยไปจับปลาด้วยมือเปล่าโดยไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลย ถ้าเรามีมือเปล่าๆเราดำรงชีพแบบคนสมัยก่อนเลยก็ได้ใช้อะไรแทงจริงๆแล้วผมใช้มือเปล่าในการจับปลานะครับได้เป็นโลครับพอกินไปไล่วันเลยแหละ ในซอกหินน่ะซอกหินที่อยู่ตามเขื่อนนะสันเขื่อนมันจะมีซอกหินที่เข้ากันน้ำซัดน้ำกระแทกนะครับกระแสน้ำ ปลามันกลางคืนมันจะเข้าไปนอนครับเป็นปลานิลพวกปลานิลปลาห้างแดงจะเข้าไปนอน เวลาเราไล่จากตรงนี้มันก็เข้าเป็นกลุ่มเลยเรา ล้วงเข้าไปเนี่ยจะเจอปลา ผมใช้วิธีการกดมันไว้กดแล้วก็ค่อยๆหนีบมันออกมา จะเป็นปลาหางแดงมันจะวิ่งส่วนสู้เรามา มันจะเก่งปลาหางแดงอ่ะ เขาเรียกว่าแซลมอนเมืองไทยนะครับหางแดง แต่ถ้าเป็นปลานิลเนี่ยเสร็จทุกราย ได้ตัวประมาณเนี้ย ตัวเล็กๆก็มี จริงๆแล้วมันพอได้กินนะครับถ้าเกิดเราทำ คนที่ไม่มีอะไรจะกินนะ ไม่ได้ให้กำลังใจคนจนหรือว่าไม่ได้เป็นการซ่อนนะครับแต่ว่า ถ้าเรานอนอยู่อ่ะ เราก็ไม่มีอะไรจะกินหรอกเมื่อกี้ผมนอนอยู่คิดอะไรไม่ออกเลยหิวก็หิวทำไมไม่ไปหาอะไรกินวะทำไมไม่ทำล่ะ ข้าวก็มีหุงแต่ไม่ทำ นอนหิวอยู่ได้ โง่นะครับ ความหิวทำให้คนคิดอะไรไม่ออกแต่พอผมเดินออกมาผมไปเจอปลากระป๋องโอ้ ยำเมนูมันปิ้งขึ้นมาในหัวเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำครับเราต้องออกไป ประจนปัญหาครับเราจะถึง นึกการแก้ปัญหาออกว่าเราจะแก้ยังไง แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวกินไม่ได้ นี่เก็บไว้ ก็มันเลือกข้าวเลย แค่นิดเดียวพอเราไม่ใส่เยอะ เป็นผู้ดีเกิน อย่าอะไรล่ะเดี๋ยวนี้เดียว พามั้งเลย
Wow.
ฟาบ ฟาบเอาละวะ ตรงนี้มันจะกรอบครับ ส่วนมากมันจะกรอบ แต่ผมขอยัดแช่น้ำก่อนนะให้ยางมันออก ยางเยอะครับ ผ่าก่อน ผ่าเยอะๆแล้วแช่น้ำก่อน ขอยัดเงินก็พริกผมจะทุบให้ละเอียดเลย ได้ไหม มันจะได้เผ็ดๆ ก้อนหินครับ ไม่หา ที่จริงเอาแต่เนื้อมันน่าจะดี ไม่ได้เอาน้ำด้วย เอาซอสมา ทีนี้ใส่ไปสารพัดใส่ครับ พริกก่อนเลยโอ้ พริก หอมแดง ใส่ให้มั่วตัวครับ ผงนัว รสดีไม่ต้องใส่ครับ แอบใส่หน่อยหนึ่งครับ จริงๆมันจะเจือนนะ จริงๆต้องใส่พริกป่นพริกแดงครับ เกือบอดกินครับ มีดกระแทก เอา ผิดพลาด เต็มหน้าเลย มะนาวเข้าตาครับ ทิ้งแม่งเลย นี่ละคุณนี่ฮะเนี่ย น้ำปลาครับตาลายองใส่ให้เค็มปี้เลยพอเค็มจริง แก้ไม่ได้นะครับใส่เยอะไปแก้ไม่ได้นะครับเค็ม ตอนนี้ก็ ทำให้มันเข้ากันก็เรียกว่ายำครับผสมให้เข้ากันเรียกว่ายำ ยำปลากระป๋อง หัวปีผมสับไม่เละพอ ให้มันเละครับ ผมใช้มือหักก่อนนะหัวปี มันจะกินไม่ได้ มันจะไม่เข้าเนื้อ ต้องให้มันเข้าเนื้อหัวปีหน่อย ไม่เน้นอ๋อตรงนี้แข็งไปนะเอาทิ้งทิ้งนะครับแข็งไป ดูไม่ดี วัตถุดิบไม่ผ่าน ในปลากระป๋องในขออนุญาตครับ ใส่หอมปลากระป๋องแล้วก็ขอผักสักชิ้นหนึ่ง พริก น้ำลายไหล นี่ถอนไม่ได้เรื่องเลยครบแล้วครับเดี๋ยวพริกขอพริกครับ นี่พริกครบ จริงๆพริกต้อง 4-5 เม็ด พริกเม็ดเดียวขึ้นไปเลย ลงตัวครับ ลงตัวลงตัว มีรสฝาด ของหัวปีนิดนึง ปีกล้วยป่าเท่านั้นนะอร่อย เค็มอะไรพอดีเป๊ะเลยตัวเนี้ยรสชาติดีมากเลย ที่หน้าไม่อร่อยนี่เพราะว่า เผ็ดครับเจอพริกไปเม็ดเดียวโคตรเผ็ดเลย อร่อยมาก
ว้าว
มีคำถามมาว่า ข้าวโพดเอามาจากไหน <laughs> ตอบไม่ได้ครับเดี๋ยวเจ้าของเขารู้ เจนเนี้ยหัวปีเนี้ยเอามาจาก กล้วยป่าครับ เดี๋ยวผมกินกับข้าวครับ เด็กหากับข้าวดีกว่า ขออนุญาตทำภารกิจนะครับ ไม่ได้ให้รายวันละ ร้อนครับ <laughs> ขึ้นไปกินไม่ได้ร้อน ข้าวมันร้อนครับ ครับน้ำปลาหน่อยนะ แนะนำครับสำหรับใครที่ไม่มีอะไรจะกินจริงๆนะครับ เมนูง่ายๆนี่เลยปลากระป๋อง20 บาท หรือไม่มีอะไรจริงๆไม่มีเครื่องมือทำกิน มาที่ผมจะสอนจับปลาด้วยมือเปล่าให้ดู ทำยังไง แล้วก็ไปทำกินกันนะครับ เมนูง่ายๆสไตล์อาทิตย์ ชีวิตบ้านๆ ตอนนี้กินจริงๆแล้วผมกินเต็มคำไม่ได้นะข้าวมันร้อน ขออนุญาตทำให้ข้าวเย็นเพราะใจร้อนเพราะอยากจะกินเร็วข้าวเพิ่งจะดีดเอง หว่านข้าวครับ ข้าวมีรสหวาน